จากข่าวการเปิดตัวและการปล่อยภาพทีเซอร์ของ Toyota Land Cruiser และล่าสุดในปี 2025 ได้กำหนดในส่วนของรหัสตัวรถอย่าง Land Cruiser fj 500D ทำเอาแฟนๆสาวกทั้งเมืองไทยและทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยกับการเปิดตัวมินิ SUV บนพื้นฐาน IMV ที่หลายคนก็คุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่าพื้นฐานนี้ก็ใช้กับ Hilux ทั้ง Fortuner ด้วยนะแล้วก็ Hilux Champ นะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่แฟนๆก็ต่างเฝ้ารอคอย แต่ล่าสุดนะครับสื่อดังในญี่ปุ่นอย่างเบสคาก็ได้ออกมาแถลงหรือว่าให้ข่าวนะเกี่ยวกับข่าวลือว่าจะมีการนะครับเลื่อนการเปิดตัว Land Cruiser FJ เป็นปี 2026 แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการบอกว่าจะเปิดตัวภายในปลายปี 2025 และใช้ไทยเป็นฐานผลิตที่โรงงานบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่านี่เป็นการสร้างกระแส หรือว่ารุ่นนี้จะไม่มีการผลิตจริง สำหรับ Toyota Land Cruiser ถือว่าเป็น SUV เกรดพรีเมียมของ Toyota นะครับที่จำหน่ายอย่างต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น 250 Land Cruiser 300 นะครับและยังมีน้องเล็กอย่าง Land Cruiser FJ นะที่มีข่าวหลุดออกมาว่าจะมีการเปิดตัว และใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มร่วมกับ Toyota Hilux Fortuner นะครับนั่นก็คือโครงสร้าง IMV นะถือว่าเป็นโครงสร้างที่คนไทยก็ใช้งานกันมาอย่างยาวนานแล้วก็คุ้นเคยนะครับรวมไปถึงการใช้ในส่วนของนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ร่วมกับ Hilux Champ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะใช้พื้นฐานร่วมกับแชมป์นะครับนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนในส่วนของแชสซีต่างๆ แล้วก็โครงสร้างนะครับจนมาเป็น SUV แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเพียงแค่ใช้พื้นฐาน IMV ร่วมกันนะครับตัวรถก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Hilux Champ นะซึ่งสื่อญี่ปุ่นอย่างเบสคาร์นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการออกมายืนยันนะว่ารุ่นนี้จะมีการผลิตจริง แต่ล่าสุดนะครับเขาก็ได้เปิดเผยว่าอาจจะมีการเลื่อนกำหนดการเปิดตัวเป็นช่วงปี 2026 นะครับในส่วนของตัวเลขนะครับขุมพลังนะสำหรับ Land Cruiser FJ รุ่นนี้นะครับสื่ออย่างเบสคาร์ก็บอกว่าจะมีการเปิดตัวในส่วนของขุมพลังเบนซินก่อน ส่วนตัวเลขนะครับยังไม่มีการคอนเฟิร์มนะว่าจะออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คาดการไว้นะถ้าอิงตามรุ่นที่จำหน่ายในไทยอย่าง Hilux Champ นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.7 แต่ว่าแรงม้าแรงบิดยังน้อยอยู่นะหากจะเอามาใส่ในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าสายลุยสายออฟโรดและอีกหนึ่งขุมพลังก็จะเป็น 2.8 นะที่ประจำการใน Hilux รวมไปถึง Toyota Fortuner นะครับถือว่ารุ่นนี้นะมีให้เลือกทั้ง 204 แรงม้าและ 224 แรงม้าตัวแรงเลยก็ว่าได้นะครับนับว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่แฟนๆหลายคนก็เฝ้ารอคอยนะครับรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time นะครับและยังมีในส่วนของแชสซีนะ IMV นะครับโครงการนี้นะยังใช้กับรุ่นนี้อีกนะครับทั้ง Toyota Hilux ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีรวมไปถึง Toyota Fortuner Hilux Champ นะครับซึ่งที่ญี่ปุ่นนะครับเขาก็รอคอยรุ่นนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะใช้ ไทยเป็นฐานผลิตที่โรงงานโตโยต้าบ้านโพนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรารวมไปถึงดีไซน์นะครับงานออกแบบของตัวรถนะก็จะมีความคล้ายคลึงหรือว่าผสมผสานระหว่าง Land Cruiser นะครับกับ Toyota Hilux Champ นะครับที่จำหน่ายในบ้านเราแต่ก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะ ซึ่งรุ่นนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็น Land Cruiser นะครับที่เปิดตัวที่ยุโรปนะครับเป็นรถยนต์ SUV เกรดพรีเมียมของ Toyota นะครับทั้งความสวยงามนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ขุมพลังนะครับถือว่าสายลุยสายออฟโรดนะครับหรือว่าขับบนท้องถนนก็มีความโดดเด่นนะสำหรับ Land Cruiser รุ่นนี้และ FJ นะครับที่บ้านเรายังไม่ค่อยมีนะ ถ้าเอามาในบ้านเราก็จะมีคู่แข่งตอนนี้ถือว่าแทง300นะและยังมีแทง500 อีกนะครับค่ายจีนก็ถือว่ามาแรงเลยในช่วงนี้ Toyota จะผลิตจริงไหมนะครับถ้าสื่อนอกอย่างเบสค่าเขาบอกว่าจะเลื่อนอีกนะครับแล้วแฟนๆแล้วครับ มีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้นะครับ Land Cruiser FJ 500D นะครับภายนอกภายในมาทรงนี้ จะสามารถขายได้จริงไหม ราคาต่ำกว่าล้านน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย ส่วนที่อินโดนีเซียนะครับที่หลายคนได้ข่าวก็คือเขามีการเปิดตัวในส่วนของรุ่นลังกานะครับก็คือใช้พื้นฐาน Hilux Champ ในบ้านเรานี่แหละเพราะว่าดีไซน์ตัวรถนะครับแฟนๆในเมืองไทยยังไม่โดนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวรถนะแม้ว่าจะมีหน้าตาหรือว่ารูปร่างคล้ายกับ Hilux Champ นะครับซึ่งวัสดุภายในต่างๆ ก็เหมือนกับยกมาจาก Hilux Champ เลยนะครับตัวรถเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะยังไม่โดนใจแฟนๆเท่าไหร่นะครับถ้ามาทรงนี้ในบ้านเราก็อาจจะสู้แทง300 ได้ลำบากอยู่ แต่ถ้ามาทรงนี้นะครับเหมือนกับ Land Cruiser FJ หรือว่า Land Cruiser 250 นะก็มีความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตความดุดันอยู่ในตัวนะครับแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้เลื่อนอีกหรือเปล่านะครับในปี 2025 ปลายปีนะครับน่าจะมีความคืบหน้านะในช่วงงาน Motor Expo อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เห็นคันจริงนะครับผลิตที่ไทย ช่วงแรกจะเป็นขุมพลังเบนซินนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นดีเซล น่าจะประมาณ 2-3 ปีนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่จะมาจำหน่ายนะครับบ้านเราก็จะใช้อยู่เพราะว่าต้องขอบคุณนะผู้บริหารโตโยต้านะครับถ้ามาจริงนะเขาก็มีการพูดคุยนะครับให้มาจำหน่ายในเมืองไทยนะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เขาบอกว่าถ้าเมืองไทยต้องการดีเซลก็ต้องรอไปอีก 2-3 ปี แต่ไทยก็อยากได้เหมือนกันนะครับเป็นเบนซินก็ได้ราคาสัก 1.2 ถึง 1.5 นะครับแล้วก็ใส่ออปชั่นมาให้ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แข่งกับแท้ง 300 นะรวมไปถึง Suzuki Jimny นะแฟนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย